สองที่ผมพูดถึงทุนผมเป็นศูนย์ ไม่มี
วันนี้นะครับเราจะไปดูสุนัขเฟรนช์บูลด็อกที่กัดเจ้าของเวลาไม่พอใจนะครับ วันนี้เราจะสอนแสดงตัวชี้นำกันเพื่อปรับให้น้องหมาครับกลับมายอมรับเจ้าของครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูก่อนนะครับว่าน้องมีนิสัยมีของในตัว Born to be เกิดมาแล้วเป็นเช่นไรครับไปลุยพร้อมกัน
ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา เท่ากับแสดงว่าฝูงของเขาในหัวของเขาอ่ะเท่ากับมีหก
มึนเลย
ธรรมชาติหลอกพี่แล้วไงว่าแม่งเลี้ยงง่าย
ไม่มึนเลยยี่เจอตัวที่แบบมึนเลยไม่อะไรวะ
เลยแบบโอ้มาเฟียแบบเรียบร้อยเนาะ
หรือก็เลยผมว่าเป็นผู้ดองสุดมันเป็นไงก็ได้วะ
นะ ทำอะไรก็ได้
เหลืองอ่ะในประสบการณ์ผมมาสีเหลืองอ่ะเลี้ยงง่ายสุดนุ่มนิ่มที่สุดแล้วว่าสีเหลืองอ่ะก็ถือว่าเฮี้ยวไปทำเองด้วยเพราะว่าสุนัขเนี่ยจะเชื่ออยู่2อย่างสิ่งที่เห็นกับตาสิ่งที่ได้ยินกับหูงั้นเดี๋ยวผมรอไหมอ๋ออ่ะพี่สังเกตนะนี่คือจังหวะ2ที่ผมพูดถึงทุนผมเป็นศูนย์จับแค่2นิ้วแล้วผมจะไม่ดึงกลับ
เนียนมาก โทรศัพท์
พี่เห็นการสู้ของเขาไหม
อ่าครับ
เห็นไหม
อืม
2และ3 3คือกัดเชือกถามว่าเวลาเขาทำอย่างเงี้ยเราอย่าไปดึง เราปล่อยเขาระเบิดพลังออกมา
น้องก็จะแสดงออกมานะครับตามที่น้องเข้าใจครับการต่อต้านการป้องกันตัวนะครับสุนัขแต่ละตัวเนี่ยจะแสดงออกไม่เท่ากันนะครับเคสนี้ถือว่าเป็นน้องที่มีความพยายามที่จะทำให้คนกลัวนะครับต่อให้น้องยิ่งแสดงออกมามากแค่ไหนครับแสดงว่าน้องมีทุนของความใจกล้าซึ่งจะดูแนวโน้มถึงอนาคตได้ถ้าเราไม่ปรับให้น้องยอมรับคนนะครับโอกาสกัดก้าวร้าวก็จะสูงขึ้นครับ
และให้เขารู้ว่าทำแบบนี้ไม่ได้อะไรจากผมเลย เพื่อเป็นการชี้นำ
ไม่เป็นไร
save ให้เขาอะไม่เจ็บสายใช้เท้าเพื่อการต่อต้านนะพี่เจนหู
ครับ อ่า
ลู่ ค้างเลยเยอะเลยเห็นนะมีหน้าที่ duty ก็คือจะอยู่ข้างเราเสมอผมอยากให้เขาโตขึ้นมารู้สึกว่าอยู่ตรงข้ามคนจุงหรือยังแต่นี่มันถือว่าใช้ได้นะมันประชดมันแบบมันตอบโต้ผมก่อนเลยนะผมยังไม่ได้ทำอะไรนะแค่จับสายเองนะหูหางตาสุนัขจะไม่หลอกกันไอเนี้ยมันไม่มีหางให้ดูเราแค่ดูหูเนี่ยอยู่พอมันจะลองก็จะลองสิ่งที่ผมจะทำก็คือแค่ตึงไว้
ไปปกติ อ่า อืมใช่เลย
แต่จะไม่ดึงเห็นคราวนี้พี่จะเห็นเขายกมองหน้าผมถ้าเขากลัวจังหวะแรงไปเขากลัวเขาจะหลบตา เขาจะเริ่มมอนิเตอร์ผม
อ่า
response เฮ้ยตกลงเอ็งเป็นใครวะแข็งแรงเหรอ สุนัขจะเชื่อสิ่งที่เห็นกับตาได้ยินกับหูเพราะฉะนั้นคือ first impression ครับเจอกันครั้งแรกเนี่ยเป็นจุดประกายว่าเขาจะต้องตอบโต้กับผมยังไงพี่จะเห็นหูค้างเลย
อ่า
ความมั่นใจแบบตอนเกี้ยหายเกลี้ยงเลยเราจะพูดถึงจังหวะหรือ tempo ที่เราใส่เห็นไหมเห็นไหม
เนี่ย
เริ่มเช็คว่าพ่อช่วยไหม สิ่งที่เราจะทำก็คือเราอย่าไปช่วยให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยต้องทำไงต่อไปดึงกันเบาๆ
อืม อืม
เนี่ยเวลาเขาโดดโดดอะไรหรือยังไม่ดึงเนี่ยขาจริงๆขาหรือกัดเชือกเนี่ย นี่นั่งหมอบรถ defense นะ eye contact หูลู่ใหญ่เลยจังหวะหนึ่งคืออย่างนี้จะถามว่าเดินทำไมอย่างนี้ดึงสติ แล้วเราค่อยๆชี้นำเบาๆพาเขาเดิน3 เมตรเท่านั้นลด1คำระหว่างเดินเริ่มจนจบด้วยเขากระโดดปุ๊บเราไม่ต้องดึงกลับนะอันนี้นะครับผมก็ยังไม่เอานะนั่งหมอบมองไปจิ๊กซอว์นะนั่งหมอบลดการป้องกันแต่ตอนนี้เขาอยู่ข้างหน้าผมสิ่งที่ผมต้องการคือ 100% คือข้างๆ 5 เดือน 5 เดือนอย่างนี้ไม่ควรจะมี
ผมไม่รู้ ไม่ ไม่กลัว
แต่สิ่งที่ผมยังชอบคือเขามี
ไม่เอา
response หูลู่กับยังมองหน้าผมไอ้อย่างเงี้ยแสดงว่าจังหวะที่ผมสื่อสารเขาว่าตรงเวลาเราฝึกเงี้ยครับเราก็ให้เขาหายใจหายคอนิดนึง
ครับ เอาดูจะเอาไง ครับ ครับ
เราก็จะไม่ฝืนกันทั้งแบบโอ้โหลากปืดปืดไม่งั้นมันคิดตามไม่ทันมันจะกลัวอย่างเดียวผมจะจัดท่าให้เป็นสวยๆนะ
อืมครับ
เนี่ยอันนี้
ไม่ไฟไม่ไฟ
ใช่ใช่ใช่มัน
ไม่ไฟ
เอาไฟ ใจถึงเนี่ยเห็นนะขาเขินฟันเฟินมาหมด
ไม่เอาไม่เอา
ที่เขาอะไปยุ่งแค่สายบางตัวร้ายๆครับโดดกัดผมแทนแต่ว่าไฟแบบไม่ได้ดุเดือดมากแต่เนี่ยผมยังไม่เรียกชื่อไม่ชมเพราะว่าเขายังไม่อยู่ในจุดที่ผมต้องการ ผมต้องการเก็บ
อืม
100% ภาพจำของเขาควรจะรู้สึกว่าถ้าเขาเชื่อผม
อย่า
100% คือจบลูกผม เนี่ยพอเขา
ห้ามเรียกชื่อไหมพี่เอกไม่ควร
ใช่ใช่เพราะเราต้องการสอนเรื่องสติด้วยครับพี่ เนี่ยดูเด็กขาหน้าเนี่ย เนี่ยดูดิ
โอ้โหใช้ได้ใช้ได้แล้วมึง
นี่ผมไม่ได้ทำอะไรนะพี่เห็นไหม นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่เห็นว่าผมจับหลวมๆด้วยสู้ยิบตา
สู้สุด แม่งเอาแบบทุกทางอ่ะ
ใช่กระโดดกระเดิด
ไม่ต้องมองหน้า
จีเวลอม ผมจะช่วยละผมจะช่วยรักสายคนนิดนึงเกี้ยผมเริ่มเดินอ่ะแล้วหยุดอ่ะมันควรจะหยุดตรงนี้แล้วก็รอเขานั่งหรือหมอบตรงนี้พี่จะเห็นหูเห็นไหมสัญญาณหูจะไม่หลอกกันแต่ตัวเขาอะคิดตามไม่ทัน1 2 3 4 5จิเวลเก่งมากลูบหัวสองที1 2พอเขาเริ่มยอมปุ๊บเนี่ยเขามีสติได้เก่งขนาดไหนผมลองเฉยๆนะคอย eye contact เก่งมาก eye contact คอย หู เก่งมากคอย เก่งมากลูกคอยเห็นหูนะครับ เป็นแบทแมนเลย เก่งมากลูกคอย เปิดโอกาสเขาหนีนะครับเก่งมากคอยโฟกัส เก่งมากคอยถ้ากลัวเขาจะหลบตาครับจะไม่มองตาม เก่งมากลูกคอย เก่งมากครับคอย คอย
นะครับคราวนี้ครับเป็นบทบาท rhythm หรือ tempo ของคุณเจ้าของครับผมย้ำเสมอครับสุนัขจะเชื่อสิ่งที่เห็นกับตาดิ้งกับหูถ้าน้องหมาร้ายเจ้าของจะต้องจับจังหวะแล้วทำให้เขาเห็นครับว่าเราเปลี่ยนแปลงไปแล้วเราสามารถชี้นำเขาได้ในทุกสถานการณ์ครับไปลุยพร้อมกัน
สิ่งที่ผมให้ความสำคัญนะพี่เวลาฝึกนะให้ดูหูด้วย
ครับ
ถ้าหูลู่แสดงว่า moment เนี่ยมันเริ่มรู้สึกสู้ไม่ได้หูมันอาจจะได้นี่สองครั้งไปเลยมันเริ่มรู้สึกว่าตัวมันไม่ได้เก่งสุดในชีวิตแล้วพี่ครับเวลาพี่กลับไปซ้อมเช้าเย็นนะจังหวะแม่นๆก่อนไม่ต้องรีบไปเดินให้จบเพราะว่าถ้าน้องหมามีสติยังไงมันก็รอฝึกให้เขามีสติอยู่กับเราเพราะเวลาเขาทำผิดอย่างเช่นขู่พี่ก๊อฟนะครับคู่หนึ่งที่หมัดต่อหมัดคู่หนึ่งที่แกโดนฝึกหนึ่งครั้งทำแบบเนี้ยเป็นเหตุนะอันเนี้ย
ไม่ได้แล้วเอา โอ้ดีครับโอ้ดี
ดึงอ่ะโอเคได้อยู่ เรายังถือว่าไม่โอเคนะเพราะเรายังไม่ได้แสดงตัวด้วยการเดินแล้วพากลับให้น้องหมารู้สึกว่าตั้งแต่เริ่มเดินจนจบเขา
อืม
challenge แม่ไม่ได้เลย ให้เขาเกิดการยอมรับจนชินแล้วจังหวะสี่ก็คือร้อยเขานั่งอย่างเงี้ยแหละไปเลย แล้วเวลาเขาโดดมากๆปุ๊บพี่หย่อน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 เวลาเขานอนลงสี่ขาอย่าลากครับ พี่ต้องมาจับอย่างนี้จับเขายืนขึ้นสี่ขาแล้วค่อยเดินเบาๆ ก็ไม่สายมันขนาดกับพื้น แล้วพี่ก็ดึงชี้นำแบบ
อ่า เรียกชื่อห้ามเรียกชื่อนะ
แล้วพี่หยุดตรงเส้นเลยครับปุ๊บนั่งหมอบลด defense ถ้าอยู่ในระดับระนาบเดียวกันเราถ้าพี่ control เขาได้ แต่คราวนี้จะมีเรื่องขององศาการหัน ตอนนี้พี่ก๊อฟยืนข้างหน้า ผมอยู่ตรงนี้ ตรงนั้นไม่มีใคร หันอย่างนี้คือร่วมมือกับพี่100ตอนนี้75เรียกชื่อชมเขาเสียงสูง แล้วแตะหัว2ทีพี่ลองดูครับ
จีเวลเก่งมาก
เก่งมากถูก เอารางวัลไปลูกเสียงสูง และที่ให้แตะ2ทีเป็นการ skinship พี่สามารถเปลี่ยนจากการ skinship 2ครั้งเนี่ยเป็นขนมได้ ตัวเนี้ยมันมีความแสบที่พี่เล่าให้ผมฟังเนี่ย ของพี่นะ เวลาพี่ทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บเขานั่งอยู่ใช่ไหมให้พี่นะครับ ข้ามตัวเขา ทีละขาข้ามไป แล้วข้ามกลับข้ามเลย ไม่ต้องสั่งคอยนะถูก แล้วข้ามกลับ หาการข่มเขาโดยธรรมชาติหนึ่งแต่ที่สองกระตุ้นสติพี่จะเห็นว่าเวลาพี่ข้ามปุ๊บมันจะมอง
อืม อืม
พี่ลองสั่งนะ อันนี้เฉพาะตัวนี้นะ เพราะตัวนี้อาจจะต้องเยอะกว่าตัวอื่นในครั้งแรก
คอย
ขยับ กลับไปใกล้ๆ ชมเสียงสูง
เก่งมาก
นั่งหมอบลด defense นั่งก็ถือว่าการลด defense แล้ว หมอบยิ่งดี
นั่น
ตอนนี้พี่จะเห็นว่าพี่ไม่ได้จับองศาใช่ไหมร่วมมือ100 ทันทีเกิดจากอะไรกัดการเก็บแต้มของพี่
เอออ่า
แล้วก็มีเริ่มมี obedience เบาๆลองอีกทีพี่คอยขยับกลับแล้วชมลองดู
คอย
ขยับ eye contact กลับแล้วชม
เก่งมาก
หูเห็นไหม
ดูลูก
รู้เลยค้างเลย ผมต้องการให้มันผ่อนคลายจนชิน หมาจะนิสัยดีก็ต่อเมื่อมันมาถูกทางแล้วชินเดี๋ยวผมอยากให้พี่ทำอีกทีนะ สั่งคอยแล้วพี่ขยับด้านข้าง อ่ะ กัดเลียทับพิง กระดึบกระดึบมาพิง
คืออะไรอ่ะคือข่ม
คม
ข่ม
ข่มด้วยท่าน่ารัก
ตัวตีน
เหมือนกับว่ามีเหลี่ยมไหมพี่เห็นว่า
เออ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 ไม่
ถ้าสมมติมันกลัวมันกลัวคือพี่เมื่อกี้พี่ลากกันแล้วมันกลัวมันจะพยายามไม่อยู่ใกล้พี่
เออไม่ เออ เออ
แต่พอมันรู้สึกว่ามันเห็นเหลี่ยมปุ๊บลองดูหน่อยวะ
เออเอออ่าใช่เห็นแล้วนิ่ง
แต่นิดนึงขอนิด
ที่ผมเล่าให้ฟังครับ มันไม่มีความบังเอิญ มันขึ้นอยู่กับว่าเรามองออกไหมแต่พี่เห็นว่าขยับมาหูก็ยังอยู่ทรงเดิม
เออเออ เออ มันไม่ใช่ความน่ารักมันเป็นความคมเยอะ
ชมพี่ดูตาหน้าเปลี่ยนนะ
เออ
ตามันจะวิ้งวิ้ง เนี่ยสมมติว่าตาดำมันใหญ่แค่นี้เองนะ
อ่ามันจะตอนเวลาของมันอย่างนี้ เลย
eye contact ใช่
หน้ามันจะ
มันจะเหมือนแมว
ปึ้งมันจะปึ้งปึ้งเลยปึ้งแบบปึ้งอ่ะ
พี่ลองใส่ทีครับคอยขยับกลับแล้วชม
คอย
เนี่ย eye contact เห็นไหมยกมา
ใช่ตา มันดีขึ้น
ชม
เก่งมาก
สิ่งที่ผมต้องการจากการคอยจริงๆแล้วไม่ใช่แค่นั่งคอยพี่มันต้องมี
ใช่คือต้องมองเราตามเรา
ใช่ใช่แสดงว่าใจมันเปิดให้2
ตาม
3 4 5เรียกชื่อชมแล้วพี่ลูบหัว2ที
จีเวลเก่งมาก
1 2จีเวลอุ้มแล้วพี่อุ้มเลย
จีเวลอุ้ม
อุ้มเสร็จปุ๊บโอเคอุ้มสักนิดนึงแล้วพี่ก็วาง ถามว่าทำทำไมอ่ะต้องการบังคับ
ว่าเรา
พี่ก๊อฟลองดูพี่จริงๆวันเนี้ยไอ้เจ้าจีเวลอ่ะโดนไป3รอบนะพี่ก๊อฟรอบที่3เพราะฉะนั้นคือตอนเนี้ยมันโดนกดเปลี่ยนระดับชั้น3ชั้นพี่ก๊อฟหันทางนี้ใจเย็นๆนี่
ครับ ครับครับครับ
ย้ำอีกทีจีเวลจะเชื่อสิ่งที่เขาเห็นกับตาเห็นกับตาคือพี่ก๊อฟมีบุคลิกยังไงในตอนช่วงฝึกสิ่งที่ยินกับหูคือเวลาฉันทำดีมี high voice ฉันไหมพี่ก๊อฟเบาๆมือนะ
ครับ
<laughs> พยายามไม่ต้องหมายอยู่ซ้ายมือนะพี่ตรงกลางนี่นะ
โอเคครับเมื่อกี้
ครับ มีขาหน้านะครับพี่เห็นไหมเห็นไหมมันเดินได้พี่อยู่นู้นอยู่นู้นดึงมาเลยใช่ครับ
รู้ครับ
แล้วพี่หย่อนนิดนึงหย่อนนิดนึงสมมติเมื่อกี้เริ่มเดินจนจบมันอยู่ฟอร์มนี้ถ้าเขาไม่ลุกหนีไม่เปลี่ยนที่เรียกชื่อชมแล้วลูบหัวสองทีจิเวลเก่งมาก
จีเวลเก่งมาก
ถูกพี่เริ่มข้ามตัวทีละข้างข้ามเลย ข้ามกลับ eye contact คอยขยับ กลับแล้วชมไม่ต้องรีบนะพี่เป็นจังหวะพี่ลองสั่งดูครับคอย
คอย
ขยับด้านข้างกลับ ชมเสียงสูงเก่งมากจะเห็นของพี่ก๊อฟไหมเวลาพี่ก๊อฟชมไม่มอง
เก่งมาก
ไอตัวเนี้ยพี่ก๊อฟจังหวะพี่ก๊อฟไม่ได้มีอะไรผิดนะแต่ตัวมันน่ะเลือกที่จะทำอย่างนี้คอย
คอย
ขยับ eye contact มาแล้วกลับ ชมเสียงสูง
เก่งมาก
พี่ก๊อฟสั่งคอยพี่ก๊อฟไปยืนด้านหลังเขาคอย
คอย
ขยับ กลับมาที่เดิมชมเสียงสูง
เก่งมาก
1 2 3 4 5เรียกชื่อชมแล้วลูบหัวสองที
จีเวลเก่งมาก
สองที1 2แล้วผมชอบหน้ามันหน้ามันน่ารักดีนะ1
อุ้มเลยอุ้มเลย
2 3 4 5เจเวลอุ้ม
จีเวลอุ้ม
ถูกอุ้มปุ๊บแล้วพี่ก็วาง ใช่
น่ารักแบบร้าย
นั่นแล้วมันละลาย กับสิ่งที่มันทำอ่ะแล้วพี่ก๊อฟเหมือนกับขี้เกียจยุ่งกับมันอ่ะ
เออเออ
ๆอืม
มันเลยทำมันเลยรู้สึกว่าพี่ก๊อฟกลัว
อ่าอ่า
มันเลยมีอาการต่อต้านเยอะหนึ่ง ความสม่ำเสมอครับเชื่อพ่อเสร็จปุ๊บถ้าฉันยอมแพ้ได้รางวัลแล้วจบ
ได้โดน
แต่ถ้าเป็น good attention ล่ะแล้วอยู่ๆมันยังไม่กัดพี่แล้วพี่รู้สึกเฮ้ยชอบ
ครับ
อยาก bookmark อารมณ์นี้ไว้
อ่า อ่า
ให้พี่หันไปแล้วก็บอกจิเวลเก่งมากแค่นี้ไม่อยากจับตัวเพราะว่าจิเวลจะเริ่มจำจากไอ้จังหวะสี่ครับจิเวลเก่งมาก มันจะเริ่มคิดครับว่าเฮ้ยนอนเฉยๆพ่อเดินสนใจมุดหันไป3 นาทีมันอยู่ที่เดิม ชมมาอีกทีนึงจิเวลเก่งมากให้มันเข้าใจอ๋อนอนเฉยๆพ่อชอบเว้ยเพราะบางทีพี่สังเกตนะมันอยู่กับพี่ตั้งนานแล้วแต่พี่ไม่สนใจมันอะ
เก่งมาก คุยกับมันโอเค อ่า อ่า
อืม
แบะแบะแบะพี่หันมาเลย
อ่า เอออ่าอ่า
ใช่ใช่ใช่
bad attention การกระทำที่แย่พี่สนใจทันที
อ่าอ่าใช่รู้รู้รู้
ถ้าเช้าพี่ทำคนละรอบแล้ว
ครับ
ระหว่างวันเขาไม่ผิดสักเรื่องเดียวอ่ะห้ามฝึกคิดว่าตอนเช้าถ้าเชื่อคือจบ
ได้ทำไปนะครับน้องหมาก็จะรู้สึกไว้ใจคุณเจ้าของครับไม่ว่าจะเป็นท่าทางการฝึกหรือจังหวะที่ชัดเจนครับพอน้องหมารู้สึกคิดแล้วเชื่อ เวลาเกิดอะไรขึ้นก็ตามครับเขาจะไม่ทำหน้าที่เกินครับคำว่าไม่ทำหน้าที่เกินคือไม่ตัดสินใจไปก่อนว่าผมจะวิ่งมาจะทำอันตรายทั้งเขาทั้งคุณเจ้าของไหมเขามีหน้าที่ปล่อยวางแล้วเรียนรู้ผ่านคุณเจ้าของครับว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยไม่ใช่หน้าที่ของฉันฉันสามารถเชื่อถือทุนเจ้าของได้นะครับ
ผมจะทดสอบความไว้ใจของเขานะเดินรอบตัวพี่เขาจะต้องไม่ลุกเพราะเมื่อกี้มันล็อกแรกแรกมากเห็นไหม อย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าพี่สามารถคุมสถานการณ์ได้เพราะว่าเขายังมองผมอยู่นะแต่เขารู้สึกว่าเขาไม่ทำหน้าที่เกินเขาไม่ลุกขึ้นมาดูหรือเดินตาม อย่างเงี้ยแสดงว่าเขารู้สึกว่าพี่สามารถคุ้มครองเขาได้ โทษนะ หูไม่เปลี่ยนทรง มันจะรู้สึกแล้วว่าไม่ใช่หน้าที่ของฉัน แต่สิ่งที่ผมต้องการคือให้เขาชินกับอย่างนี้ครับพี่ว่าไม่ใช่หน้าที่ของฉันตลอดไปก็พี่พาไปอีสวิวไปอะไรก็ตามแล้วพี่ไปนั่งอ่ะแล้วหน้าตาหูเป็นอย่างเงี้ยให้พี่รู้เลยว่าพี่ได้แต้ม
เรื่อง
ไม่เม หมาจะเฉลยเองว่าไม่เมไม่ยี่หล่าเพราะไม่ใช่หน้าที่ของฉันอันนี้คือการเรียนรู้ผ่านคนพี่ สิ่งที่ผมต้องการ climax advance จริงคือชินจากการ auto learning แบบตะกี้ นี่ จบ อันนี้คือเคลียร์เรื่องความคิดครับ แต่ถ้าเป็นการสั่งให้กลัว พี่จะต้องสั่ง จิเวลคอย แล้วให้ผมเข้าไปชาร์จถ้าอย่างนั้นเป็นลักษณะปกติคือแล้วคนเหมือนบังคับหมาให้อยู่เฉยๆคอย
ครับ
เก่งมาก ผมสังเกตว่าผมทำปุ๊บแบบผมไม่ให้พี่ชมด้วย ผมต้องการให้เขาเรียนรู้และอินไปเองว่าสิ่งที่ผมทำอย่างเงี้ย พี่ยังไม่กลัวเลยเพราะงั้นพี่เรียกจิเวลอุ้มแล้วหลบแดดกันดีกว่า
พี่แมวโอ้
น้องหมาทุกตัวครับ คุณเจ้าของมีส่วนทำให้น้องหมาเข้าใจผิดและเข้าใจคลาดเคลื่อนครับ มีจังหวะ rhythm ที่ชัดเจนและเข้ากันได้ครับ ชอบวิธีไหนฝึกวิธีนั้นติดตามคลิปกันต่อไปครับ ว่าเราจะไปเจอน้องหมาร้ายๆแบบไหน การอยู่กับเขาเราจะได้สบายใจครับ
ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy